ครับเพื่อเป็นเกียรติครับเรียนเชิญสองท่านครับนางสาวสุภาพรมีรถล้ำสบตหมู่สองจากบ้านขวาวและก็นางสาวนรินทิพย์คิดสำราญสบตหมู่เจ็ดจากบ้านละออกเชิญสองท่านครับเชิญครับ ลอดเชือกเส้นสุดท้ายอ่ะทีมงาน คุณพี่มนัสหนึ่งกล้ากดเชือกดูเชือกให้กับสุภาพสตรีครับผู้มีแต่ให้ครับ ผู้ให้การสนับสนุนครับสบตหมู่สองขวาวกับสบตหมู่เจ็ดบ้านละออกอ่ะสองท่านครับมอบอะไรครับคนละพวงมอบเสร็จก็ขนาบข้างนักมวยตากล้องถ่ายรูปนำพิชิตเชิญเชิญนะครับตากล้องครับนำรูปตรงนี้ไปจัดกิจกรรมของหมู่บ้านนะครับสู่ขวัญข้าวของท่านสว่างในปีนี้ต่อไปอ่ะปรบมือดังๆทั้งผู้ให้และผู้รับครับขอบคุณสุภาพสตรีครับสุภาพรมีรถรับกับนรินทิพย์คิดสำราญนะครับทั้งสองท่านขอบคุณครับขอบคุณ
ครับก็แจ้งเพื่อทราบครับคู่นี้นะครับ ทางด้านเอกอาวุธได้เล่นเฉพาะหัวหน้าค่ายนะครับ ส่วนพี่น้องที่ร่วมเชียร์ก็ ให้ช่วยเหลือตัวเองนะครับ คู่นี้ไปกลับกันที่หนึ่งหมื่นครับแฟนครับ สู้กันที่หนึ่งหมื่นครับ
แดงก็มีชื่อจริงว่าคมเพชรพิษลืม ก็เด็กจากบ้านโคกกระเพอครับตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์ปัจจุบันซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวันดีทวีชัยนะครับ ก็โดยมีหัวหน้าคณะประวิตรพิษลืมเนี่ยครับแล้วก็เทรนเนอร์เป็นทางด้านคืนวันดีทวีชัยฟอร์มการชกครั้งสุดท้ายก็ไปชนะคะแนนทางด้านเพชรชวนชมชอพยัคฆ์มานะครับนี่คือทางด้านเอกอาวุธวันดีทวีชัยนักชกจากโคกกระเพอนอกเมืองส่วนยอดขุนพลสอนจริน วิบูลย์สำราญองค์ครับมาจากตำบลห้วยโพอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ซ้อมค่ายมวยสอรจรินนะครับอยู่ห้วยโพเมืองกาฬสินธุ์เนี่ยนะครับมีอุดดี้ชอรจริน นะครับผู้จัดการก็เป็นพันตำรวจโทธนศักดิ์ปัตตานีแล้วก็มีเทรนเนอร์ปราบพิชิต ศิษย์สจตุ้ยสวตุ้ยนะครับฟอร์มการชกครั้งสุดท้ายไปชนะรถถังอีสานดาบรันสารคามมา สรุปแล้วฟอร์มข้อมูลครั้งสุดท้าย ต่างฝ่ายต่างชนะแดงชนะคะแนนเพชรชวนชมชอพยัคฆ์น้ำเงินก็ ไปชนะหลังจากชนะนกอัศชัยสอสุดสำราญไปแพ้คะแนนรถถังอีสานดาบรันสารคามนะครับคู่นี้เป็นเอกที่สามปิดท้ายที่เอกใหญ่นะครับก็คือทางด้านบัวแก้วสสปกรสุรินทร์กับทางด้านไทยสจเปียกอุทัยหรือทางด้านเพชรมรกตสกัลยาณีเดิมนะครับผู้เป็นน้องครับน้องของทางด้านกุหลาบดำ กุหลาบดำเดิมก็ใช้ชื่อชกเขียวมรกตทีมงานจากบ้านตุงครับ ตำบลราม อ่ะมาดูครับ ไปกลับที่ หนึ่งหมื่นบาทครับข้างละห้าพันนะกองผ้าป่าครับสุรินทร์หรือกาฬสินธุ์ครับดูคู่นี้ครับหนึ่งหมื่นบาท นี่ก็ประมาณสักสิบสองกิโลครับใหญ่ๆขึ้นมาครับ เอกอาวุธวันดีทวีชัยก็ถือเป็นเจ้าบ้านผู้มาเยือนก็จากกาฬสินธุ์ทีมงานจากบ้านโหมน แดงก็ทีมงานอาจารย์ประวิตรเพชรลืมครับ ส่วนในวันก็ทีมงานของทางด้านพัน ตำรวจโท ธนศักดิ์ปัตตานีจากกาฬสินธุ์ ก็จะคลาสสิกครับมวยใหญ่ๆก็จะเป็นลักษณะนี้ไม่เหมือนต้นกล้านะ อาวุธรวบรัดตัดตอนตั้งแต่ยกที่หนึ่งเลยครับ ใหญ่ๆก็จะออกคลาสสิกนะครับนู่นไปดูกันสองสามสี่นู่น หมดยกที่หนึ่ง นะครับเพื่อเป็นเกียรติครับมวยเอกใหญ่คู่ต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านไว้ก็คือทางด้านท่านนายกบุญรวมรุ่งเรืองนะครับแล้วก็เชิญทางด้านเสมอบรรลือทรัพย์รองผู้อำนวยการโรงเรียนท่าสว่างวิทยามีเสียต้อมแล้วก็นางสุมนสืบ
บังดีๆนะบังดีๆตีนเขาน่ะเขามีแต่ตีนอย่างเดียวตานตาน
สืบสามนะครับสบตหมู่หนึ่งบ้านท่าสว่าง
ตาน มึงรอจังหวะมึงมาเลยตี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 น
สี่ท่านครับมอบเป็นคู่เอกคู่ต่อไปครับ
ตีนใส่ไหม คือยังบ่
ท่านนายกบุญรวมรุ่งเรือง นายเสมอบรรลือทรัพย์รองผู้อำนวยการโรงเรียนท่าสว่างวิทยาเสียต้อมแล้วก็นางสุมนสืบสามสบตหมู่หนึ่งจากบ้านท่าสว่างสี่ท่านครับเรียนเชิญท่านไว้ครับเรียนเชิญท่านไว้
ไปเรื่อยๆกันเด้อตาน ต้องไปเร่ง รออาฉีดก่อนรออาฉีดก่อนเนาะ
อ่ะพี่เลี้ยงทั้งสองมุมครับเชิญครับเชิญ
มือสูงนะตานเนาะ จะประมาณจะประมาณ
วันนี้ขอบคุณครับทีมงานเวทีสนามครับจากสดชื่นเวทีมวย นะครับอยู่วารอนาดีเมืองสุรินทร์เราครับสดชื่นสอนสกุลสิริเดิม อดีตก็ยอดมวยเหมือนกันครับ
อย่าอยู่ห่างอย่าอยู่ห่างอย่าอยู่ห่าง
ปัจจุบันก็มีฝ่าล้อมเวทีลอยนะครับรับใช้ทั่วทุกสารทิศเหมือนกันครับฐานะสดชื่นสอนสกุลสิริ อ่ะตอนนี้มันชมมวยครับยกที่สองของเอกสาม สุรินทร์กาฬสินธุ์ครับหนึ่งหมื่นครับยกที่สาม เอาใกล้ๆนะครับใกล้ๆหน่อยแล้วก็ออกอาวุธเลยครับ ถ้าไม่ออกอาวุธมันดูจืดนะดูจืดนะ เอาให้มีเสียงเอเสียงฮา ออกอาวุธเท่านั้นครับความมันจะได้เกิด ก็ ยังเบียดอยู่ครับ เดินเบียดไปใกล้ๆเลยครับนี่ของทางด้านยอดขุนพลสอนจริน
ล้างไปล้างไปเตะขาไปดิ ขา ขาไปขาไป
ก็เตะไปฐานล่างทีนึงเจอแข้งขวาของเอกอาวุธโต้มา
ขาไปขาไป
ถีบเลยครับ โอ้โห ถีบสกัดกั้นการบุกของทางด้านยอดขุนพล ก็เริ่มดูดีกว่ายกหนึ่งครับยกสอง โอ้ รวบฐานล่างเลยครับเสียทรงไปนิดหนึ่ง ยอดขุนพลสอนจริน ถีบคืนเหมือนกันถีบด้วยซ้าย เตะขวาครับเตะตัดล่าง ต่างฝ่ายต่างเตะได้ไปคนละเม็ด โอ้ ถีบหงายเก่งเลยครับอย่างนี้ครับเสียรูปเสียทรงครับเจตนาจะเอาคืนแต่เอกอาวุธยังไม่ให้ยังไม่ให้ หมดยกสองครับหมดยกสอง
แจ้งไปยังคู่ต่อไปครับ
อัน ยงนี้เคาะท้องเข้าไปนะผมเนอะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญลงที่สแตนเลยครับ
มันแล่นนี้อย่างเดียวแล้วนะ
บัวแก้วสสประกรณ์สุรินทร์กับด้านไทยสจเปียกอุทัย
ก้าวลักก้าวลักเลยต้อนเขาเลย
คู่คู่สุดท้ายนะครับ
ออกอาวุธได้เลยยกนี้
เชิญเลยครับ
มันจะย่านเนื้ออยู่ ในบ่มีในบ่มีในบ่มีเลย เริ่มเบียดแล้วนะท่าน ยังจับแล้วนะยง นั่นนี่ต่อยมีฟันเข้าไปก่อนโดนไปท่วงรถ มานะน้อง ยกสามยกสามเลย ต่อยเข้าไปก่อนนะท่านต่อยเข้าไปก่อนเลยต่อยเข้าไปแล้วจับเลย ยังยังจับเลยนะท่าน เดี๋ยวอยู่ห่างดูเลยนะยกสามนะท่าน
อ่า ต้องมาติดตามนะครับน่าจะเข้มข้นกว่ายกสองเพราะเป็นยกตามเชิงยกที่สาม ให้คู่ของบัวแก้วสสประกรณ์สุรินทร์กับไทยสจเปียกอุทัย นะครับมารอที่เก้าอี้ด้วยเป็นเอกใหญ่
ยกสามมาเด้อ
เตรียมรอเลยครับยกต่อไปตามเคยสามแล้ว สุรินทร์แดงครับกาฬสินธุ์ผู้มาเยือนน้ำเงิน ยอดขุนพลสอนจรินทร์อ่ะยกที่สาม
เอาเลย ไปเดินไปเดินไปเดินไป ออกมาเขาดิเย้ โอ้โอ้เย้
ทำได้ทำครับอย่าไปออมครับยกสามแล้วครับ น็อกได้น็อกครับไม่ว่ากันครับ
ไปเลยดิ ไปเลยดิ ไปดิไปดิไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยไกลไกล เบียดเลยเบียดไปเบียดไปเบียดไป ไปเลยไปเลยไปเลย
น็อกได้น็อกครับไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ทำได้ทำออกได้ออกอาวุธอย่าไปออม
ยังเร็วดิยังเร็วดิ ไปเลยไปเลยไปไป เร็ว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 
โอ้ซ้ายครับขวาครับโอ้ หมัดครับเข้ามุมกลางเลยครับยอดขุนพลสอนจริน ไหวไม่ไหวครับดูครับ อ่า ได้ไปหนึ่งนับครับยกสามครับ หมัดสวนครับหมัดด้วยซ้ายขวาสลับซ้าย โอ้ นี่ครับของทางด้าน ยอดขุนพลสอนจริน โอ้ได้ไปหนึ่งนับครับ เดินด้วยเอกอาวุธ เจออีกแล้วครับเจอหมัดซ้ายอีกแล้ว
ไปเลยตัวฮุกดิโอ้ ไปเลย เร็ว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  ฮุกดิเออเออ เร็วเร็วเร็วพังออกพังออก เร็ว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  เร็ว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 
เอาเอาเอา หมัดกับเตะครับหมัดกับแข้งครับดูครับแข้งขวาอีกแล้วของเอกอาวุธ โอ้ต้องดูครับแข้งกับหมัด แข้งกับหมัดเป็นอย่างไร
ไปดิไปดิไป ไปเลยไปเลย
โอ้โห หมดยกสาม นี่ประวัติความเป็นมาของสำเพ็งไหม เห็นเห็นเนี่ยครับสำเพ็งไหมมันเป็นแบบนี้ครับบุญชู โอ้บุญชูตาถึงเนาะ หลายช่วงตัวครับแต่กลับมาเป็นสำเพ็งไหม เข้าใจเนาะ ทั้งเปรียบเลยแล้วก็เปรียบทาน ว่าไงทวีบุญเย็น <laughs> โอ้
ไม่กับนี่
สิบเจ็ดนี้ก็ที่วัดพยุงสุขครับ ตำบลโคกนาสาม นายกจันทรพนมตนก็จัดมวยดีที่วัดพยุงสุขครับงานนี้ชมฟรีทวีบุญเย็นก็มีส่วนด้วยประสานคู่มวย สิบเจ็ดกุมภานี้ครับงานฟรีครับ โอ้ นี่ครับเด็กใหญ่มาแล้วครับยกต่อไปยกที่สี่ ยกเดินหน้าครับ พลิกล็อกวินาศสันตโรสังเพลงไม่ก็เห็นเห็นเนี่ยครับหลายช่วงตัวครับเมื่อสักครู่ โอ้ จะมีคำถามต่อไปสี่ห้าพลิกไม่พลิกครับติดตามด้วยกันทั้งคู่ อ้าวอ้าวอ้าว เออด้วยแข้งครับเอกอาวุธ หลังจากเสียนับไปยกสาม ลุกมายังไม่ลง วงใน วงในดูใครกินใครครับ ใครกินใครแข้งขวาเป็นเม็ดหนึ่งอย่างนี้มัดโอ้ ตามด้วยศอกเลยยอดขุนพลจริง ลุกมาเลยครับโอ้โห เสียบ แข้งขวาเดินด้วยแข้งขวา โอ้ใครกินใครใครกินใครดูยกนี้ มัดกับศอกตามด้วยศอกซ้ายเอกอาวุธแข้งขวาเจอโอ้แต่ตัดล่างลงไว้เองครับ เออ นี่โอ้ศอก งัดศอกศอกซ้ายซ้ายเข่าซ้าย โอ้โห นี่ สลัดมา ขวาอีกดอกหนึ่ง เออด้วยขวา ศอกขวาโต้มา โอ้โห โอ้โห แข้งกับหมัดแข้งกับหมัด หมัดกับแข้ง หมัดกับแข้งใครกินใคร โอ้โหโอ้โห โอ้โหกลายเป็นของดีขึ้นห้างเลยครับเอกสามของดีขึ้นห้างไปเลย เอาให้สุดไปเลย นี่ครับ โอ้โห ดูครับ ช่วงนี้คุณว่ากีตลบครับ โอ้โหพลิกไปพลิกมากีตลบแล้วครับ โอ้โห นี่ครับขอบคุณผู้ประสานครับคุณภูพวงบุตรครับ ตาถึงเนาะ ตอนแรกคิดว่าสำเพ็งจะไม่ไปไปมามาคุณว่ากี่ตลบครับดูราคานะพูดจาภาษามือนะ <laughs> ขาเก้าอี้ให้รักษาไว้นะอย่าโหลดกลับมานะดีๆนะอย่ามีคู่นะ
ต่อยท้องไม่เหลือแล้วท้องอ่ะ
โอ้ลักษณะนี้ถ้าเป็นหมอยายาก็ออกฤทธิ์นะครับ
ต่อยท้องเนี่ยเป้าใหญ่
ดูดีๆครับติดตามวันสุดท้ายสุดท้าย คุณว่าใครกินใครครับอ่ะดูยกห้ายกสุดท้าย หนึ่งหมื่นบาทกองผ้าป่าทอดที่กาฬสินธุ์หรือว่าทอดที่สุรินทร์
ตาลนั้นเมื่อยท้อง เนั่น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 
โอ้โห
นั่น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 เลือกเอาเลือกเอาเลือกเอา
ยกยอดประสานเลยครับคุณครูครับคู่นี้ครับ ไปกลับหนึ่งหมื่นครับคู่นี้ครับ กลายเป็นของดีขึ้นห้างเลยครับเอกสาม อ่าสัมผัสมือสัมผัสมือแล้วก็แจกอาวุธใครกินใครดูยกนี้ เอาแล้วเอาแล้วพี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงสองมุมเลยนะ โอ้โห เอาแล้วต่างฝ่ายต่างพอใจ ถ้าลักษณะนี้ใครคิดถูก ใครคิดผิด โอ้โห ใครกินใครครับอย่างนี้ครับ หมดยกสุดท้าย คุณว่าใครกินใครครับ ต่างฝ่ายต่างพอใจ โอ้โห นี่ครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าพลิกล็อกสำเพ็งไหมครับ